วะ สมิชฌตุ สัพเพปูเรนตุสัง
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสะตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ
เอาพุ่มของ เอาขอแรงนะผู้ชายนะครับมาจัดพานพุ่มนะเอาไปที่รถอีกครับ ขึ้นมา เอาใบไม้บอกก่อนนะเอาใบไม้รองนะฝากแม่ธรณี ส่งแม่ธรณีเจ้าเอ๋ยอยู่หรือยังนะลูกขอกรวดน้ำมาให้นะให้กับใครบอกให้หมดเลยนะบอกทุกๆคนเลยสิ่งบอกให้หมดเลยบอกหลวงปู่บอกใครต่อใครบอกหมดเลย
โพธิยาโมเลสเก นังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุจยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิปัสโส
นะครับปีนี้นะครับ เวลานะครับใกล้จะ9 โมงเราจะทำพิ กราบขอโทษนะครับขอมีการขยับเลื่อนรถนิดนึงนะครับปากซอยนะครับดอกไม้ธูปเทียนนะครับที่เราเตรียมไว้กับทีมงานอาจารย์ตี๋นะครับ แล้วแต่ทำบุญนะครับเงินทุกบาททุกตังค์อาจารย์ตี๋ก็ไปสร้างโบสถ์นะครับ สิ่งที่มาใหม่นะครับมาลงชื่อก่อน ศิษยานุศิษย์ทุกคนนะครับมีแต่ลงหน้าหน้าทองให้อย่างเดียวนะครับ สำหรับสุภาพสตรีนะครับวงเล็บนะครับสำหรับผู้ชายนะครับก่อนนะครับ
ทุกปีเลยว่าคุณก็ทูลหัว
จอดรถข้างในเลยครับยิงยาวเข้าไปเลยครับข้ามสะพานขวามือนะครับเรามีทีมงานดูแลอยู่นะครับ ปีนี้สถานที่เราคับแคบนิดนึงนะครับศิษยานุศิษย์ต้องเข้าใจกับอาจารย์ตี๋นะครับเรามาในงานไหว้ครูกันปีนี้นะ
เดี๋ยวผมสักคนเดียวเลยผมโชว์เลย
โอเค
ขอเสือแป๊บเดียวลูกอย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึง ครับผมครับ เอา ไป
กระดาษทิชชู่เลยครับกระดาษทิชชู่เลยครับ
หนึ่งในห้านะครับที่อาจารย์ตี๋ลงเข้าไปเลยครับเดินตรงเข้าไปเลยเดินตรงเข้าไปเลย
5 คนนะครับแล้วเบรกไว้ก่อนเข้าไปก็จะไปอัดกันอยู่ตรงนั้นนะเบรกไว้มาครูบาอาจารย์ องค์บรมครูหลวงปู่พระฤาษีท่านพ่อแก่186พระองค์ขอให้ตั้งจิตดีๆนะครับเวลาอาจารย์ท่านประสิทธิคุณอาละคุณมนต์คาถาอาคมเข้าในตัวเราขอให้ตั้งจิตดีๆ
ยืดตัวไปเลยนะยืดตัวยาวมาทีนี้เดินเข้าไป
เดินเข้ามาเลยครับ
มีทองสองฝากไว้ก่อนได้นะจากทีมงาน
นะครับก็ขอรอช่วงหน้าอีกทีหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวนะครับเข้าไป
6 ถึง 10รอเลยนะครับ
เวลาบรรจุนะครับตั้งใจดีๆเพราะอาจารย์ขืนปล่อยวันนี้ปล่อยเต็มที่ วันนี้เต็มที่เลย
รอครับตามหมายเลขนะครับ
เดินออกมาครับแล้วตอนนี้สลับกันเข้าไป เดินตรงเข้าไปจะได้ไวขึ้นครับเดินตรงเข้าไปเดินตรงเข้าไปเลย เดี๋ยวรอนะเดี๋ยวรอนะเดี๋ยวบรรจุเสร็จแล้วนะครับก็จะทำพิธีครอบให้กับสานุศิษย์ทุกๆคนส่วนศิษย์ผู้หญิงนะครับ อาจารย์และหลวงปู่จะลงหน้าทองและครอบเศียรให้นะครับ และดอกไม้เต็มแล้วนะครับยังไม่พอลูกศิษย์ที่ไหว้แล้วมีน้ำใจหยิบดอกไม้กลับไปที่ ไม่เป็นไรตอนนี้แทงบรรจุไม่เป็นไรเดี๋ยวเรียกอีกครั้งหนึ่ง มาเรื่อยๆเรื่อยๆ ครับที่ไหว้แล้วนะครับก็ขอเบียดขึ้นมาสักนิดนึงสถานที่อาจจะแคบไปหน่อยนะครั้งหนึ่งขออะไรด้วยครับขอรองเท้าก้มลงไปมองดูก่อนอย่าใส่ผิดนะถ้าใส่ผิดไป
มาพ่อเรียกนะข้าทุกคนนะสวัสดีสวัสดีทุกคนพ่อเดี๋ยวผมจุดพลุก่อน สายหน่อยนะทีนะ เอา
ตบมือหน่อย เฮ้ยพอแล้วไม่เอาแล้วพอแล้ว
งั้นเดี๋ยวนั่งรอก่อนครับเดี๋ยวค่อยเรียกใหม่
ไปไหน เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดียวนะใจเย็นๆนะเชื่ออาจารย์วันนี้อาจารย์ขออาจจะแคบไปหน่อยช้าไปนิดนึง ที่เป็นอาจารย์ลงมาครับใครที่รับขันก็ลง
นะครับนั่งลงกับพื้นไปเลยนะครับไม่ต้องเกรงใจ
ส่งต่อเลยเก้าอี้ส่งต่อเลยไอ้ส่งต่อเก้าอี้เลยเก้าอี้ยืนเรียงส่ง
กราบนมัสการ พระเถรานุเถระ และพระสังฆาธิการทุกรูป และก็ขอสวัสดีท่านอาจารย์ยีจันทบุรีและท่านอาจารย์ตี๋เริ่มประดู สำหรับท่านอาจารย์ตี๋เริ่มประดูนั้น ท่านได้เป็นประธานในพิ ในพิธีไหว้ครูในครั้งนี้ และก็ขอสวัสดี บรรดาสายานุศิษย์ทุกคน ที่ได้ร่วมใจกันมาในงานพิธีไหว้ครูของอาจารย์ตี๋ร่มประดู่ในครั้งนี้ บัดนี้ก็ได้ฤกษ์อันเป็นมหามงคล ที่ข้าพเจ้าจะกระทำพิธี บูชาครูและบวงสรวงอัญเชิญเทพยดาและองค์อมรินทราธิราชเจ้า ให้ท่านเสด็จมาอำนวยอวยพระพรชัย ในพิธีไหว้ครูของอาจารย์ตี๋ร่มประดู่ในวันนี้